สวัสดีค่ะอ้วนเองนะคะ ตอนนี้อ้วนอยู่ที่เทวาลัยพระพิฆเนศที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมค่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ ให้เราไปจุดธูปเทียนบูชาองค์พระพิฆเนศค่ะ หากเราจะไหว้ขอพรให้จุดธูปเก้าดอกนะคะ แต่ถ้าเราจะไหว้บวงสรวงบนบานศาลกล่าวองค์พระพิฆเนศให้เราจุดธูปสิบหกดอกค่ะ เมื่อเราจุดธูปแล้วให้เราท่องนะโมสามจบพร้อมกับคาถาองค์พระพิฆเนศนะคะ โอมนมัชยะพิฆเนสะ โอมนมัชยะพิฆเนสะ โอมนมัชยะพิฆเนสะนะคะ เมื่อเราท่องคาถาเสร็จแล้วให้เราเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะ หากเราเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้วให้เราเอ่ยชื่อนามสกุลเก่าก่อนนะคะ และก็ค่อยบอกชื่อนามสกุลปัจจุบันค่ะ แล้วก็ขอพรได้เลยนะคะ เมื่อเราขอพรเสร็จแล้วให้เราเดินไปที่ใต้ฐานองค์พระพิฆเนศค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานและรอดใต้ฐานองค์พระพิฆเนศนะคะ พรนั้นจะสำเร็จเสร็จไวมากค่ะ หากใครต้องการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานต้องมาที่นี่เลยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้อ้วนด้วยนะคะ